เรื่องกรรมแห่งสีกา เหตุเกิดจากความลุ่มหลง พระอาจารย์ธีรพงศ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั่วจังหวัด ด้วยการสอนธรรมที่ไพเราะและการปฏิบัติที่ดูเหมือนเคร่งครัด เขาได้รับการยกย่องให้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ศิษย์ลูกศิษย์นับพันคนต่างมาแสวงหาธรรมะ แต่เบื้องหลังฉากแห่งความศักดิ์สิทธิ์นั้น หัวใจของพระธีรพงศ์กลับเต็มไปด้วยกิเลส มีความต้องการทางโลก เขาใช้อิทธิพลในการหาทุนสร้างวัด เก็บเงินบริจาคไว้ในบัญชีส่วนตัว และที่เลวร้ายที่สุด คือการล่วงเกินต่อสาวใช้ในวัดหลายคน นางสาวมาลี หญิงสาววัย 19 ปี ที่มาช่วยงานครัววัด กลายเป็นเป้าหมายล่าสุดของเขา พระธีรพงศ์ใช้อำนาจและความเกรงกลัวของเธอต่อพระสงฆ์บังคับให้เธอยอมตาม เมื่อความจริงค่อยๆเผยออกมา ชาวบ้านที่เคยศรัทธาก็เริ่มสงสัย เสียงซุบซิบแพร่กระจายไปทั่ว จนกระทั่งมีการแจ้งความต่อตำรวจ พระธีรพงศ์ถูกสึกออกจากสงฆ์ถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกง การล่วงละเมิดทางเพศ และยักยอกเงินบริจาควัด ชีวิตที่เคยเป็นที่เคารพนับถือ พลิกผันกลายเป็นคนต่ำตรามในสายตาสังคม ในคุกเขาต้องเผชิญกับความเหงา ความกลัว และการดูหมิ่นจากผู้คนรอบข้าง ร่างกายที่เคยอ้วนพีจากอาหารการกินดีๆ ค่อยๆผอมแห้ง จิตใจเศร้าหมอง หลังจากติดคุกได้ 5 ปี ธีรพงศ์เกิดโรคมะเร็งขั้นรุนแรง ความเจ็บปวดทางกายและใจทำให้เขานอนไม่หลับ กินไม่ได้ ผู้คนที่เคยมาเยี่ยมก็ลดลงจนเหลือเพียงแม่เฒ่าคนเดียว วันสุดท้าย เขานอนเศร้าโศกบนเตียงโรงพยาบาลเรือนจำ ก่อนจะสิ้นใจด้วยความเสียใจ และความสำนึกผิดที่ไม่เคยมีโอกาสได้ชดเชย จิตวิญญาณของธีรพงศ์ลอยเข้าสู่โลกพิพากษา ที่นั่นเขาได้พบกับพระยมราช ผู้พิพากษาแห่งกรรม ธีรพงศ์เจ้าได้ใช้ฉลองพระไตรรัตน์เพื่อหลอกลวงและทำร้ายผู้คน เจ้าได้กระทำบาปหนัก ทั้งการโกหก การล่วงละเมิด และการทำลายศรัทธาของผู้คน ธีรพงษ์คุกเข่าลง ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้ว โปรดให้อภัย
พระยมราชส่ายหัว การสำนึกผิดหลังจากตายไม่มีค่า เจ้าต้องรับผลกรรมที่สั่งสมมา ธีรพงษ์ถูกนำตัวไปยังนรกอวีจิ นรกที่รุนแรงที่สุดสำหรับผู้ทำลายพระพุทธศาสนา ที่นั่นเขาต้องเผชิญกับความทรมานอย่างหนัก ไฟนรกเผาไหม้ร่างกาย ภูตผีดูดเลือดเนื้อ และที่เจ็บปวดที่สุดคือการได้เห็นความทุกข์ของเหยื่อทั้งหลายที่เขาเคยทำร้าย มาลี สาวน้อยที่เขาล่วงละเมิด ปรากฏตัวขึ้นในนรกเพื่อเผชิญหน้า ท่านทำลายชีวิตหนู ทำลายความไว้วางใจที่หนูมีต่อพระสงฆ์ ทำลายศรัทธาที่หนูมีต่อพระพุทธศาสนา หนูฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากจะอยู่ต่อ คำพูดของเธอเจาะลึกเข้าไปในหัวใจ ทำให้ธีรพงษ์เข้าใจถึงความผิดอย่างแท้จริง หลังจากได้รับทุกข์ทรมานนับพันปี ธีรพงษ์ได้มีโอกาสพบกับพระอรหันต์องค์หนึ่งที่มาเยี่ยมในนรก ท่านอาจารย์ ผมจะได้รับอภัยบ้างหรือไม่ พระอรหันต์กล่าวด้วยเมตตา กรรมดีกรรมร้ายที่ทำไว้จะต้องได้รับผล แต่หากจิตใจเจ้าสำนึกผิดจริง และมีน้ำใจที่จะชดเชย เจ้าจะได้รับโอกาสในชาติหน้า ธีรพงษ์ออกพรรษาดูแล ข้าพเจ้าสาบานว่าจะไม่ทำผิดอีก และจะใช้ชีวิตเพื่อชดเชยบาปกรรมที่ได้ทำไว้ ธีรพงษ์ได้เกิดใหม่เป็นเด็กชายในครอบครัวยากจน ชื่อสมปอง เขายังจำเรื่องราวในชาติที่แล้วได้ชัดเจน สมปองเติบโตขึ้นด้วยใจที่เต็มไปด้วยความต้องการทำความดี เขาขยันขันแข็งเรียนหนังสือ ช่วยเหลือผู้คนด้วยใจจริง และเมื่อโตขึ้นได้เป็นครูที่ดี เขาใช้ชีวิตเพื่อให้ความรู้แก่เด็กๆด้วยความจริงใจ ไม่เคยคิดจะหาประโยชน์จากการสอน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิษย์ ในชาติใหม่ สมปองได้พบกับหญิงสาวที่เคยเป็นมาลี เธอเกิดใหม่ชื่อมาลัย และกลายเป็นครูคนหนึ่งเช่นกัน เมื่อพวกเขาพบกัน ความทรงจำในชาติที่แล้วค่อยๆผุดขึ้นมา ใช่คุณใช่ไหม มาลัยถามด้วยสีหน้าสงสัย สมปองพยักหน้าช้าๆ ผมขอโทษจริงๆ ผมไม่อาจชดเชยสิ่งที่ได้ทำไว้ มาลัยเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วกล่าวว่า ผมเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงแล้ว การให้อภัยเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปล่อยวาง สมปองและมาลัยได้ร่วมกันสร้างโรงเรียนเพื่อเด็กยากจน พวกเขาทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กที่ขาดแคลน พวกเขาไม่ได้แต่งงานกัน แต่กลับเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีในการทำประโยชน์ให้สังคม สมปองใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เคร่งครัดในศีลธรรม และไม่เคยหยุดที่จะทำดีเพื่อชดเชยความผิดในชาติที่แล้ว ปีต่อมา เมื่อสมปองเข้าสู่วัยชรา เขาได้มีโอกาสพูดกับเด็กๆ ครั้งสุดท้าย ครูอยากให้พวกเธอจำไว้ว่า ความผิดที่ทำไว้จะตามติดเราไปตลอด แต่ถ้าเราสำนึกผิดและทำดีอย่างจริงใจ เราจะได้รับโอกาสในการชดเชย เขาเล่าเรื่องราวในชาติที่แล้ว โดยไม่ปิดบังความจริงเรื่องบาปกรรมที่ได้ทำไว้ เมื่อสมปองเสียชีวิตด้วยวัยชรา จิตวิญญาณของเขาได้ไปสู่สวรรค์ ที่ซึ่งเขาได้พบกับพระพุทธเจ้า สาธุ สาธุ บุตรของเรา เจ้าได้ใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อชดเชยบาปกรรมอย่างดี กรรมดีกรรมชั่วเป็นกฎธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การกระทำผิดทางศีลธรรม โดยเฉพาะการใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือหลอกลวง จะส่งผลร้ายต่อทั้งผู้กระทำและสังคม แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหากเราสำนึกผิดอย่างแท้จริง และมีความตั้งใจที่จะชดเชย เราก็จะได้รับโอกาสในการทำให้ชีวิตดีขึ้น นิราย เรื่องนี้เป็นเพียงนิยายที่แต่งขึ้นเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี แต่สะท้อนถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เรื่องกรรมและผลแห่งกรรม เพื่อให้ผู้คนละอายต่อบาป และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนระวังการกระทำของตนเอง